สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกับรายการรู้ไว้ก่อนสอบนะคะ ในหัวข้อสิ่งที่ควรรู้ก่อนเตรียมสอบเข้าวิศวะค่ะพี่ทามคะ
ครับผมครับ
วันนี้รวบรวมคำถามจากน้องๆมาถามพี่ทามว่า คณะวิศวกรรมมีสาขาอะไรบ้างคะที่ยอดฮิตในตอนนี้
จริงๆต้องบอกว่าตัวเทรนด์ของคำว่ายอดฮิตเนี่ยอาจจะ fix ไปหน่อยเพราะว่าจริงๆแล้วเทรนด์ค่อนข้างเปลี่ยนในหลายๆปีนะครับอาจจะยุคก่อนเนี่ยหรือว่าสักหลายๆปีก่อนอาจจะเอ้ยมีเรื่องเครื่องกลมีนู่นมีนี่บ้างนะครับแต่ว่าปัจจุบันเนี่ย AI ค่อนข้างมาแรงนิดนึงเรื่องของเทคโนโลยีหรือว่าเรื่องของอีกมุมหนึ่งนะครับที่เรามองข้ามไม่ได้เลยคือเรื่องของพลังงาน ในเรื่องของแบบว่าลดโลกร้อนบ้างตรงนู้นบ้างใช้พลังงานสะอาดมากขึ้นอะไรอย่างนี้ครับแต่ว่าไม่ได้หมายความว่าพวกเครื่องกลหรือต่างๆจะก็ยังจะจำเป็นอยู่นะครับในโลกปัจจุบันเนาะตามโรงงานต่างๆนะครับอ่ะก็ถ้ายกตัวอย่างอาจจะเป็นพวกเครื่องกลนะครับโยธาในด้านการก่อสร้างพวกวิศวกรรมที่เป็นด้านของพลังงานนะครับเรื่องของซอฟต์แวร์หรือคอมพิวเตอร์หรือไม่ว่าจะเป็นด้านของพวกหุ่นยนต์ทำพวกระบบอัตโนมัติต่างๆครับผม
ค่ะ อืม แล้วการสอบเข้าคณะวิศวกรรมต้องใช้ TCAS คะแนนวิชาอะไรบ้างคะ
จริงจริงๆแล้วถ้ามองเป็นรอบหนึ่งก่อนแล้วกันนะครับถ้ามองเป็นรอบหนึ่งเนี่ยคะแนนที่ส่วนใหญ่จะมีแล้วแต่ละเกณฑ์ของแต่ละมหาลัยหรือสาขาจะมีคล้ายคลึงแต่ว่าจะไม่ได้เหมือนกันซะทีเดียวนะครับแต่โดยทั่วไปเนี่ยคณิตฟิสิกส์แน่นอนต้องมีแล้วมาเขาจะมีเหมือนกับเกณฑ์ว่าเฮ้ยคณิตคุณต้องไม่ต่ำกว่า3หรือฟิสิกส์คุณต้องไม่ต่ำกว่า3แต่ถ้าโดยมุมมองที่ดีแล้วกันนะครับในมุมการยื่น port มันจะต้องมีเรื่องของคะแนนภาษาอังกฤษด้วย
อืม
ครับผมไม่ว่าจะเป็นการสอบวัดระดับภาษาอังกฤษ TOEIC IELTS ต่างๆอะไรพวกนี้ครับที่เป็นมาตรฐานสากลถ้าเรามีมาประกอบในด้านของตัว portfolio ด้วยก็จะได้คะแนนบวกเพิ่มเติมครับ
ค่ะแล้วสาขาที่ต้องการในตลาดตอนนี้คือสาขาอะไรคะของวิศวกรรม
ของวิศวกรรมก็จริงๆจะคล้ายๆคำตอบของข้อแรกละกันนะครับก็ถ้าในมุมมองของพี่น้องพี่ก็จะมองไปทางด้านของเรื่องของพลังงานเรื่องของระบบ
อืม
automation เรื่องของซอฟต์แวร์คอมพิวเตอร์หรือไม่ว่าจะเป็นด้านของสิ่งที่เรากำลังทำมาอยู่ปัจจุบันนะครับก็ว่าจะเป็นเรื่องเครื่องกลโยธาเพื่อก่อสร้างออกแบบสิ่งต่างๆเพิ่มเติมไปครับ
แล้วพี่คิดว่าการที่เราให้น้องๆฝึกทำข้อสอบเก่ามีประโยชน์ยังไงในการเตรียมตัวสอบคะ
โอ้มีแน่นอนครับการทำข้อสอบเก่าเนี่ยจะเป็นเน้น เป็นมุมมองนี้แล้วกันครับสมมุติว่าในกรณีที่เราจะไปเจอข้อสอบจริงๆเนาะการทำข้อสอบเก่าจริงๆถ้าเราสามารถหาได้นะครับเราดูแบบสมมติเราจะเข้าในสถานที่นี้เนาะแล้วเราไปดูข้อสอบเก่าของที่นี่มาที่นี่มาที่นี่มามันก็จะเราจะพอรู้แบบแนวหรือพอรู้ ตัว step ของทางสถานที่เราจะเข้านะครับมันก็จะมีแนวข้อสอบที่ออกมาแบบเป็นย้อนหลังหรือถ้าเราจะแบบพวก
อืม
TPAT พวกอะไรเนี้ยพวกเนี้ยครับเราก็ไปย้อนดูพวกปีต่างๆแล้วก็มาลองทำจริงๆค่อนข้างสำคัญพอสมควรครับ
อืมค่ะแล้วการสอบสัมภาษณ์ล่ะคะต้องเตรียมตัวยังไงบ้างคะ
จริงๆการสอบสัมภาษณ์เนี่ยต้องบอกว่าการสอบสัมภาษณ์เนี่ยมันจะเป็นเรื่องของการมี portfolio เนาะนะครับ
อ๋อ
อ่ะถ้าในกรณีที่เรามี portfolio นะครับมันก็จะมีจุดในการเป็น point เป็น point นี่คือเราสามารถแบบเอ้ยเรามี point ว่าโอเคปัจจัยเนี้ยเราจะ present กับตัวคณะกรรมการนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัว โครงงานที่เราทำเพราะว่าเราเป็นด้านวิศวะเนาะนะครับมันอาจจะมีทฤษฎีและอาจจะมีปฏิบัติต้องปนๆกันไปนิดนึงนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำโครงงานหรือเรื่องการ
ค่ะ
present ตัวเองว่าโอเคเรามีความสามารถโดดเด่นทางไหนบ้างในหน้าของประวัติส่วนตัวครับอาจจะต้องมี key point นิดนึงว่าโอเคเราเด่นด้านไหนเราเขียนโปรแกรมนี้ได้เขียนโปรแกรมนี้ได้ในระดับหนึ่งเขียนโปรแกรมนี้ในระดับหนึ่งเราอาจจะให้เป็นเกรดตัวเองนะครับแบบเฮ้ยโปรแกรมเขียนโค้ดนี้โอเคเขียนได้สัก 60% 70% อะไรอย่างนี้ครับให้มันดูแบบเราดูมีความสามารถพิเศษตรงนี้นิดนึงครับผม
เราก็สามารถไปค่าย พร้อมรับใบ cert เพื่อที่เอาไปเป็นผลงานยื่น port ได้ด้วยใช่ไหม
อ๋อแน่นอนครับตัว portfolio เนี่ยมันก็อาจจะแบ่งเป็นหลายส่วนนิดนึงเนาะอาจจะ คล้ายๆกันนะครับก็จะเป็นเรื่องของประวัติส่วนตัวนะครับสถานที่ที่เคยศึกษามานี่นั่นหรือว่าจะเป็นคะแนนด้านภาษาอังกฤษ การทำโครงงานนะครับรูปการทำกิจกรรมนู่นนี่นั่นแล้วก็จะเป็นด้านของตัวใบ certificate ครับผมใช่ครับ
พี่ตามมีเคล็ดลับอะไรในการเตรียมตัวสอบไหมคะ
เคล็ดลับในการเตรียมตัวสอบ จะหมายถึงเรื่องแบบว่า หมายถึงการสอบสัมภาษณ์หรือว่าการสอบด้านทฤษฎีครับ
ด้านการสอบทฤษฎีค่ะ
ด้านการสอบทฤษฎีเนี่ยจะก็จะเป็นคล้ายๆกับข้อก่อนหน้าเนาะก็คือเราจะต้องหมั่นมีวินัยในตัวเองนิดนึงแล้วกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการฝึกทำโจทย์ไม่ว่าจะเป็นด้านของคณิตฟิสิกส์หรือถ้าเป็นไปได้ก็ลองดูครับว่าในสาขาเขาต้องการคะแนน key point ตรงไหนเป็นหลักบ้างถ้าเราบอกว่าเราอยากเข้าวิศวกรรมเคมีโอเคเราก็อาจจะต้องรู้ด้านเคมีไปบ้าง ถ้าเราบอกว่าเราอยากเข้าโยธาโอเคฟิสิกส์เราอาจจะต้องแน่นขึ้นมาหน่อยนะครับหรือถ้าเราบอกว่าเราอยากเข้าไฟฟ้าโอเคอย่างน้อยเนี่ยไฟฟ้าพื้นฐานเนี่ยคุณต้องรู้แล้วว่าแบบเอ้ยไฟบ้านเท่าไหร่ไฟสลับไฟตรงอะไรอย่างเงี้ยอาจจะต้องเจาะจงไปทางด้านของตัว basic บ้างนิดนึงครับอาจจะต้องมีติดตัวไว้ครับผมใช่
อยากรู้พื้นฐานนี้มาเรียนกับเราได้ไหมคะ
อ๋อแน่นอนครับทางเราพร้อมที่จะสอนนะครับผม
พี่ทามมีเคล็ดลับในการเตรียมตัวสอบไหมคะในการเข้าคณะวิศวกรรม
ก็จริงๆจริงๆถามว่าทางด้านของเคล็ดลับเนี่ยมีไหมล่ะมีแน่นอนครับถ้าในกรณีที่น้องอาจจะจัดทำตัว portfolio นะครับแบบล่างๆมาแล้วก็มีอาจจะเคยมีประสบการณ์ด้านการทำโครงงานบ้างหรือว่ายังไม่มีบ้างจริงๆแล้วทางเราสามารถแนะนำได้ครับผมก็น้องสามารถติดต่อเข้ามาได้ทางเพจของตัว
อืม
Login-learning นะครับผมซึ่งจะอยู่ตรงนี้ข้างล่างนะครับเพจ Login-learning ก็จะช่วยพาน้องทำโครงงานนะครับช่วยเสริมสร้างประสบการณ์ให้น้องได้รู้จักเครื่องมือมากขึ้นหรือว่ารู้แนวทางแล้วก็เป็นที่ที่จะคอย support ดูแลให้น้องๆเข้าไปตามเป้าหมายที่น้องต้องการทางมหาลัยได้ครับผม
อ๋อค่ะแล้วเราก็ยังมีค่ายเพื่อที่ให้น้องได้รับใบ cert นะคะเพื่อที่จะไปยื่น port อีก
ใช่ใช่ครับผมทางเราก็จะมีตัวค่ายกิจกรรมที่ร่วมกับมรัฐต่างๆนะครับทำให้น้องสามารถไปประกอบตัว portfolio เพิ่มเติมได้ครับผมตรงนี้ก็มีอยู่ตลอดครับ
อืม วันนี้ก็ขอบคุณสำหรับความรู้ที่ได้จากพี่ทามนะคะ
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
อ่าได้ครับผม
วันนี้เราก็จบไปกับรายการรู้ไว้ก่อนสอบนะคะ EP หน้าจะเป็นอะไรเราต้องมาติดตามกันตอนต่อไปเลยค่ะ สวัสดีค่ะ